วัสดีค่ะ krumepong นะคะ TSW krumepong ค่ะ วันนี้นะคะหลายคนเลยนะคะ มนุษย์แม่มนุษย์ป้ามนุษย์ยายอยากมีรายได้บนโลกออนไลน์เนาะแต่ก็บางคนก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าไม่รู้อะไรเลยหนูทำได้ไหมป้าไม่รู้อะไรเลยป้าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่วันนี้นะคะ krumepong อยากจะแนะนำคอร์ส1คอร์สนะคะกับ 16 สูตรเด็ดค่ะนะคะทำให้คุณเป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ เรียนแบบว่ารู้หมดเลยค่ะ Facebook ทำยังไง เปิดเพจยังไง ควรใส่บทความแบบไหนหรือ YouTube นะคะหรือแม้แต่ TikTok นะคะ คุณก็สามารถรู้ได้หมดเลยค่ะ ลองไปเรียนดูนะคะ เปิดใจเรียนดู วันนี้นะคะมันจะเป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ โอ้โห คนเข้าเยอะมาก ปังมากบอกเลย คุณจะเข้าไปด้วยราคา 399 บาท แต่คุณได้สินค้ากลับมาแม่เจ้า แม่เจ้านะคะ สินค้ากลับมาในราคา 503 บาทนะคะ ต้องรีบนะคะ รอบ 3 เปิดแล้วนะคะ krumepong ปักลิงก์เอาไว้ให้นะคะ บอกเลย แค่คุณกดเข้าไปในลิงก์นั้นคุณก็สมัครได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมีแอดมินเชิญคุณเข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็ไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะ ทุกคนบนโลกใบนี้เรียนได้หมดเลยค่ะ ง่ายๆ สบายๆ หาเงินบนโลกออนไลน์ง่ายๆ สบายๆ กันค่ะ